To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เย้ Happy birthday น้องภีมอ่ะน้องภีมเป่าเป่าเลยลูกเป่า
อืม อ่า
เป่าน้องภีมเป่าอย่างนี้ลูกเป่าเป่า เป่าเป่าเป่า เป่าเลยลูกเป่าเดี๋ยวน้องภีมเป่าเดี๋ยว เป่าเป่าแรงๆที่ลูกเป่าแรงๆ เป่าแรงเลยลูก เป่าแรง เอ
เอ้ ตบมือตบมือ
ยปรบมือ ขอให้น้องภีมมีความสุขนะลูกนะนะโอ้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวมาม่าให้หม่ำๆลูกนะสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเป็นเด็กดีนะนะ
น้องพีก็
เออเดี๋ยวหม่ำๆนะหม่ำๆนะลูกนะ เออเดี๋ยวหม่ำเดี๋ยวหม่ำๆอ่ะมาม่าจุ๊บ อ่ะหอมมาม่ายัง อีกข้างนึงหอมมาม่าอีกข้างนึง หอมมาม่าอีกข้างนึง หอมมาม่าอีกข้างนึงลูก ชื่นใจ หอมป๊าป๊า อ่ะหอมป๊าป๊าเลยหอมป๊าป๊าเลยมามาม่าถ่ายให้อ่ะ อ่ะหอมป๊าป๊าเลยเออมามา อ่ะ อ่ะ อ่ะหอมป๊าป๊าเลย นี่
หอมป้ายังมาหอมป้าก่อน
เดี๋ยวมาหอมป๊าป๊าเลย เออหอมป๊าป๊าหน่อยลูก เออเออ
มาหอมได้หอมได้ อีกข้างหอมป้าอีกข้าง แล้วมันเป็นเสียงเก่งไม่ดื้อไม่สนนะครับ
โอเค
อืมนะ
เก่งมาก โอเค <laughs> เออเดี๋ยวมาม่าเอาให้กินเดี๋ยวมาม่าเอาให้กิน